พาไปดูวิสาหกิจผลิตโคมแดงของจีนนะคะที่พยายามในการอนุรักษ์ลักษณะของการทำแบบโบราณให้คงอยู่ต่อไปขณะเดียวกันก็เล็งหาโอกาสในการส่งออกไปต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นค่ะ China Media Group รายงานว่าอำเภอจินถังซึ่งอยู่แถบชานเมืองของนครเฉิงตูในมณฑลเสฉวนของจีนมีการประดิษฐ์โคมไฟสีแดงซึ่งเป็นหนึ่งในของตกแต่งที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเทศกาลตรุษจีนสืบทอดปฏิบัติกันมายาวนานกว่า 60 ปีแล้ว ผู้ผลิตโคมในท้องถิ่นรายหนึ่งได้รับคำสั่งซื้อโคมจากหลายพื้นที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ญี่ปุ่นเกาหลีใต้และยุโรปในทุกเดือนพฤศจิกายนซึ่งแม้ว่ากระบวนการการผลิตโคมจะค่อนข้างเรียบง่ายแต่โรงงานก็สามารถผลิตโคมได้มากกว่า 30 แบบเพื่อตอบสนองความต้องการที่เพิ่มขึ้นจากทั่วทุกมุมโลก การผลิตโคมของที่นี่ได้ประโยชน์จากการอยู่ใกล้กันกับเมืองที่พลุกพล่านอย่างนครเฉิงตูค่ะมีการเชื่อมโยงการคมนาคมที่สะดวกก็เลยทำให้โรงงานมีคนงานอย่างเพียงพออีกทั้งยังสะดวกในการจัดหาซื้อวัตถุดิบและการส่งออกผลิตภัณฑ์อีกด้วย ปัจจุบันทางโรงงานได้มีส่วนร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่มากกว่า 120 ครัวเรือนในการผลิตโคมช่วยสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของชาวบ้าน ขณะเดียวกันก็ยังเป็นการอนุรักษ์การทำโคมของจีนโบราณให้คงอยู่สืบต่อไปด้วย ขณะที่รัฐบาลท้องถิ่นกำลังเล็งที่จะขยายอุตสาหกรรมนี้โดยมีแผนจะสร้างนิคมอุตสาหกรรมโคมไฟซึ่งมีโรงงานผลิตโคมมากกว่า 20 แห่งที่ตกลงจะเข้าร่วมในนิคมอุตสาหกรรมดังกล่าวแล้ว